สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่องTHA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ มีการรายงานข่าวนะครับว่าโรเบิร์ตฟิโกนายกรัฐมนตรีของสโลวาเกียนะครับได้มีการออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนเกี่ยวกับความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นระหว่างรัสเซียกับยูเครนหลังการประชุม summit EU ในบูดาเปสต์ที่ฮังการีนะครับการประชุมนั้นเกิดขึ้นสัปดาห์ที่แล้ว โดยทางด้านโรเบิร์ตฟิโกนั้นบอกว่าตัวเขาได้เจอกับทางด้านโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนซึ่งเซเลนสกี้นั้นแสดงความกังวลนะครับเรื่องของการสนับสนุนจากสหรัฐอเมริกาหลังจากที่โดนัลด์ทรัมป์นั้นชนะการเลือกตั้งโรเบิร์ตฟิโกบอกว่าคุณเคยเห็นคนคนหนึ่งที่กลัวว่าสงครามจะจบลงหรือเปล่าผมได้เห็นแล้วและเขาชื่อว่าโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ดูเหมือนว่าเซเลนสกี้จะช็อกที่โดนัลด์ทรัมป์ชนะการเลือกตั้งและความช่วยเหลือจากสหรัฐนั้นอาจจะถูกระงับนั่นหมายความว่าอาจจะมีการตัดสินใจระดับรากฐานบางอย่างในเรื่องเกี่ยวกับสงครามในยูเครนเขาเป็นบางคนที่ไม่ชอบสงครามในลักษณะดังกล่าวนี่คือที่โรเบิร์ตฟิโกชี้ว่าโดนัลด์ทรัมป์นั้นเป็นนักธุรกิจนะครับมีความโอนเอียงใช้เรื่องของกำแพงภาษีและมาตรการการคว่ำบาตรเหนือการเผชิญหน้าทางทหารพร้อมเชื่อว่าประธานาธิบดีสหรัฐนั้นจะใช้ก้าวย่างที่เด็ดขาดเกี่ยวกับเรื่องนี้ โรเบิร์ตฟิโกบอกว่าถ้าสหรัฐตัดเงินสนับสนุนที่มอบแก่ยูเครนสหภาพยุโรปนั้นจำเป็นที่จะต้องปรับเปลี่ยนนโยบายต่างๆและผลักดันให้เกิดการเจรจาแทนที่เพิ่มความพยายามป้อนอาวุธแก่ยูเครนในความหวังท้ายที่สุดรัสเซียจะเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ฟิโก้ระบุว่าเป็นอีกครั้งที่เราทำตัวเหมือนเป็นคณะรัฐมนตรีทหารในเรื่องเกี่ยวกับยูเครนแล้วสหภาพยุโรปก็พร้อมสำหรับรับผิดชอบทุกค่าใช้จ่ายของสงครามในยูเครนแล้วอย่างนั้นหรือโรเบิร์ตฟิโก้นั้นถามบอกว่ามันยังคงเป็นหนึ่งในทางเลือกถ้าหากเรายังสนับสนุนยูเครนต่อไปเราจะทำให้รัสเซียยอมคุกเข่าแต่ดูแล้วว่ามันคงไม่ได้ผลพร้อมเรียกร้องให้สหภาพยุโรปนั้นตระหนักว่าตรรกะนี้คือจุดด่างพร้อยเนื่องจากว่าสหภาพยุโรปคือโครงการแห่งสันติและสงครามนั้นควรที่จะหยุดลงนะครับในขณะเดียวกันนั้นมีการรายงานข่าวนะครับว่าทางด้านโดนัลด์ทรัมป์นั้นได้มีการโทรศัพท์พูดคุยกับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียแล้วร้องขอให้ผู้นำรัสเซียนั้นอย่าขยายความขัดแย้งหรือว่าอย่าเพิ่มความรุนแรงในสถานการณ์สงครามที่เป็นอยู่จนกระทั่งล่าสุดนั้นเนี่ยครับปรากฏว่าทำเนียบรัฐบาลรัสเซียหรือเรียกกันว่าทำเนียบเครมลินนะครับโดยดมิทรีเปสคอฟโฆษกทำเนียบรัฐบาลรัสเซียกล่าวถึงรายงานของสื่อมวลชนสหรัฐอเมริกาที่อ้างข้อมูลจากแหล่งข่าวว่านายโดนัลด์ทรัมป์ว่าที่ประธานาธิบดีสหรัฐได้สนทนาทางโทรศัพท์กับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำรัสเซียบอกว่าเรื่องนี้ยังไม่เป็นความจริงนะครับซึ่งทางด้านดมิทรีเปสคอฟนั้นบอกว่าเวลานี้ยังเป็นข่าวที่ไม่ได้เกิดขึ้นจริงแต่ว่าในอนาคตนั้นก็ยังไม่ทราบว่าจะเกิดอะไรขึ้นในขณะที่ทางด้านโดนัลด์ทรัมป์นั้นได้กล่าวมาโดยตลอดนะครับตั้งแต่ช่วงหาเสียงว่าสงครามในยูเครนไม่ควรเกิดขึ้นตั้งแต่ต้นและมองว่าประธานาธิบดีวลาดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนคือต้นเหตุพร้อมทั้งกล่าวว่าสงครามครั้งนี้ต้องยุติทันทีแต่ยังคงไม่ได้เสนอแนวทางที่ชัดเจนกับสถานการณ์ดังกล่าว ว่าที่ผู้นำสหรัฐสนทนาทางโทรศัพท์กับเซเลนสกี้ก่อนหน้านี้นะครับซึ่งผู้นำยูเครนกล่าวว่าเป็นการพูดคุยที่ยอดเยี่ยมและมีการหารือร่วมกันอีกในอนาคตพร้อมทั้งจะมีการยกระดับความร่วมมือระดับทวิภาคีในทุกด้านแต่สื่อมวลชนนั้นกลับรายงานข่าวนะครับว่าเซเลนสกี้ขอเข้าเป็นชาติสมาชิกนาโต้แต่โดนัลด์ทรัมป์นั้นปฏิเสธนะครับบอกว่าต้องไปรอพูดคุยกันในอีก 20 ปีข้างหน้าเรื่องของการเป็นสมาชิกนาโต้ของยูเครนและสิ่งที่จะต้องทำนั้นก็คือร้องขอให้เซเลนสกี้นั้นลงจากตำแหน่งในทันทีนะครับเพราะว่าเวลานี้เซเลนสกี้อยู่ในตำแหน่งซึ่งเป็นตำแหน่งที่ได้มาโดยไม่ชอบนะครับเนื่องจากว่าพ้นจากตำแหน่งก่อนหน้านี้แล้วแต่เซเลนสกี้นั้นยังคงประกาศบังคับใช้กฎอัยการศึกนะครับไม่ยอมลงจากตำแหน่งนั่นเองนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับที่ช่องTHA Internews เกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมนั้นกด Subscribe กดติดตามช่องTHA Internews ด้วยครับ